เครปกะทิแผ่นบาง สอดไส้ด้วยข้าวเหนียวมะม่วง ราดด้วยซอสกะทิสดข้นๆ ต้องลองครับ กับเครปข้าวเหนียวมะม่วงน้ำกะทิ สำหรับแป้งเครป เราใช้กะทิผงตราชาวเกาะ แป้งสาลี เกลือ น้ำตาลปี๊บ ไข่ไก่ น้ำสะอาด และเนยละลาย ปั่นให้เนียนแล้วพักแป้งเป็นเวลา 15 นาที ตักแป้งลงในกระทะที่ร้อนดี กรอกเป็นแผ่นบาง พอแป้งสุกก็พลิกด้าน การคลุมแป้งด้วยกระดาษทำให้แป้งไม่แห้งครับ ทำซอสกะทิ โดยนำกะทิผง แป้ง เกลือ และน้ำ ใส่หม้อตั้งไฟ กวนให้สุกและข้นดี นำออกมาพัก ควักเนื้อมะม่วงออกเป็นทรงกลม เตรียมไว้ก่อนครับ ตักข้าวเหนียวมูนและมะม่วง วางบนแผ่นเครป ม้วนให้พอแน่นดี จัดลงจานเสิร์ฟแล้วราดด้วยซอสกะทิสด โรยถั่วเขียวเลาะเปลือกทอด ตกแต่งเพิ่มด้วยเนื้อมะม่วง เท่านี้ก็พร้อมอร่อยแล้วครับ